มาพูดให้ฟังกันยาวๆครับผม ตอนนี้ ระบบทักษิณสิ้นซากไปแล้วเรียบร้อยนะจบนะระบบทักษิณนี่ไม่มีแล้วต่อไปในประเทศไทยไม่มีแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าจะสิ้นซากจริงๆ รู้สึกว่าหมดยุคของมันถึงเวลาครับผม เพราะว่า การเมืองยุคใหม่นี่มันเอาระบบบ้านใหญ่มาระบบเนวินมา ระบบธรรมนัสมาใช้เหมือนเดิม คือระบบบ้านใหญ่ ก็ ใส่กระสุนไม่อั้นระบบบ้านใหญ่เพราะระบบเดิม คือระบบทักษิณนี่คือแบบ ทำการเมืองค่อนไม่ถึงว่าบริสุทธิ์แต่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ เต็มที่ยุคนั้นก็เต็มที่2แบงค์แดง ไม่เกินนั้น ไม่เกิน3แบงค์แดงเต็มที่แต่ยุคนี้ก็ประมาณแบงค์ม่วงนี่ต่ำสุด แบงค์ม่วงต่ำสุดบางที่แบงค์เทา ถ้าที่ตรงไหนที่ว่ามีความสำคัญมากๆแบงค์เทา นั่นแหละครับผม คือระบบนี้มาแล้วกลับมาแล้ว ระบบนี้จะใช้ไม่ได้ในกทมอย่างเดียวเพราะว่าในกทมนี่ คนมันเยอะเกินมันเยอะ เข้าใจไหมถ้า จะจ้างทั้งหมดเนี่ยมันก็เยอะมากมันไม่ไหวไป มันก็จ้างต่างจังหวัดเอาจังหวัดไหนที่ยังมีความล้าหลังอยู่ยากจนอยู่เขตไหนมีความยากจนอยู่ล้าหลังอยู่เงี้ยเขาก็เข้าไปเจาะจังหวัดนั้นเขตนั้นง่ายๆ จังหวัดเล็กๆเงี้ยเขาก็เจาะได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็คนมันน้อยคนมันน้อยเสร็จปุ๊บเขาก็เจาะฐานตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าขนาดไหน คือระบบเนวินกับระบบธรรมนัสนี่คือระบบบ้านใหญ่เต็มตัวนะครับผมดึงบ้านใหญ่มาเต็มตัวดึงบ้านใหญ่แล้วก็สาดกระสุนแบบเต็มที่ครับผม ผมถามจริงตอนนี้ส้มจะทำยังไงถึงจะล้มเขาได้ ส้มจะ เอากระสุนที่ไหน ไปใช้ ถ้าส้ม ไม่กินใต้โต๊ะเหมือนเขามาเนี่ย พวกเขาอยู่มากับลุงตั้งแต่9 ปีแล้วใช่ไหม เขากินใต้โต๊ะใต้เตียงกันมาเท่าไหร่แหละ เขาก็มีระบบนี้ได้ เขาทำระบบนี้ได้เพราะว่าเขามีกองทุนสำรองแล้วเขาไปฝากไว้เท่าไหร่เขาไปยัดใต้ดินไว้เท่าไหร่ ใต้โต๊ะใต้เตียงใต้อะไรเนี่ยและตอนที่เขาคุมกระทรวงมหาดไทยด้วยคุณคิดดูมหาดไทยคุณรู้ไหมเงินเข้าวันเท่าไหร่ อ่ะผมพูดให้ฟังยกตัวอย่างให้ฟังเลย แต่ก่อนผมเปิด บ่อนอยู่ นะ ก็ไม่ได้ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวนี้นะง่ายๆเชื่อไหม ผมต้องได้กำไรวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3,000 กำไรวันละไม่ต่ำกว่า 3,000 นะ พวกเขาได้เสียเรื่องของเขาไม่เกี่ยวหมายความว่าผมเก็บอย่างเดียวผมได้วันละ 3,000 3,000 กว่า หักค่าน้ำค่ากินค่ากับข้าวค่าอาหารทุกอย่างให้คนที่เข้ามาใช้บริการนะลูกค้านะ แล้วเหลือประมาณ 3,000 กว่าวันหนึ่งผม happy วัน 3,000 กว่าแล้วจ่ายทุกอย่างนะ บก.1 บก.2 บก.3 บก.4 บก.5 กองปราบ อะไรผมจ่ายหมดอ่ะ ทุกอย่างจ่ายหมดอ่ะ กองปราบสายเสือสายตรวจมาแต่ละทีนี่ก็จ่ายทีละ100 200ก็ว่าไปค่ากาแฟค่ากระทิงแดงเข้าไป เยอะแยะไปนั่นแหละมันเป็นเรื่องจริงบอกตรง ที่ดูเดี๋ยวผมได้เท่าไหร่ วันละ 3,000 กว่า ถ้าไม่มีทักษิณมานะบอกตรงนะผมไม่ได้เลิกทำหรอก มีทักษิณขึ้นมานี่แหละผมต้องเลิกทำ เพราะเจ๊งครับ เพราะว่าโดนที่ไหนโดนจริงๆครับผมโดนจริงๆ โดนแต่ผมก็ไม่เคยเกลียดท่านนะผมรักท่านตลอดเพราะว่าท่านก็ทำให้สังคมบ้านนี้มันมีดีขึ้นน่ะเนาะ อย่างน้อยผมโดนปิดบ่อนผมก็ได้ อะไร ห่างไกลจากยาเสพติดผมก็ยินดี โอเคผมก็เลิกจากตรงนั้นไปก็ไม่เป็นไรเพราะผมที่จริงผมก็ทำยังทำได้อยู่ทุกวันเนี่ย บ่อนวิ่งผมทำได้แต่ว่าผมไม่ทำเราก็เลิกละไม่เอาละเราตั้งใจแล้วเป็นคนดีแล้วไม่ทำละต่อไปเพราะว่า ในบ่อนมันมีได้มีเสียใช่ไหม คนได้ก็ดีใจคนเสียก็เสียใจ บางครอบครัวถึงกับ ตุยเลย บางครอบครัวถึงกับไปนั่งลม ควันในรถเลยพี่คิดดูแล้วกันนะ บางครอบครัวบ้านแตกเสียแหลกขาด เอาที่เอาทางมาจำนงจำนำจำนองทุกอย่างหมดอ่ะโอเคผมเข้าใจตรงนี้แล้วผมก็เลิกได้ก็ไม่เป็นไร แต่ระบบนั้นน่ะ ถ้าคนใจไม่หินจริงๆก็ทำไม่ได้ แต่คิดดูดิที่เขาทำมาใจหินขนาดไหน มีไหมล่ะ ยุคลุงอ่ะมีปราบบ่อนไหมไม่มี ปราบสวยไหมไม่มีปราบมาเฟียไหมไม่มี แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์มีไหมไม่มีไม่เคยคิดทำไม่เคยคิดสร้างไม่เคยคิดสนใจ เพราะไอ้ตรงนั้นเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเขา อันนี้ผมไม่เถียงครับผมนะ มันก็เรื่องธรรมดาแล้วทีนี้เอาคน ประเภทพวกนี้ที่เคยควบคุมพวกนี้มาขึ้นมาเป็นนักการเมืองประเทศไทยตอนนี้ แล้วคุณคิดดูเนี่ย ว่าระบบบ้านใหญ่มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณเอาคิดกัน แต่ก่อนในบ้านใหญ่นี่ไม่ได้พูดเล่นนะผมอยู่ปทุมธานีนะผมก็รู้ละมีตระกูลหนึ่งอ่ะ ใครเห็นตรงข้ามนี่ ถึงก็จับแขวนคอได้เลยนะนี่พูดตรงๆเลยนะ นี่พูดตรงๆเลยนะ ถึงก็สั่งว่าเอ้ย คนนี้ไม่ต้องอยู่ได้เลยนะ ผมไม่รู้นะว่าที่ไหนนะอยู่เคยอยู่ปทุมธานีมา ผมบอกว่าถ้าพูดถึงปั๊บนี่เขาจะมีคนมาบอกเลยมึงอย่าพูดนะอย่าพูดอีกนะ กูเตือนแล้วนะเขาจะมีคนมาเตือนเลยถึงที่เลย นะ ก่อนผมขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะหน้าโรงเรียนปทุมวิไลนะบอกตรงนะ จังหวัดปทุมธานีเนี่ย ถ้าเกิดพูดเข้าหูเขานะเรื่องบ้านนู้นบ้านนี้นะเข้าหูเขานะปั๊บนะ เขาจะส่งคนมาเตือนก่อนครั้งแรก ถ้าไม่เชื่อครั้งที่สองก็หายตัวไปเลยแบบไร้ร่องรอยนี่แหละคือระบบบ้านใหญ่บ้านใหญ่คือระบบอะไรมาเฟีย ต้องไหม นั่นแหละ ก็ ฟังแล้วก็คิดกันเองว่าจริงไหมและระบบนี้ขึ้นเกิดขึ้นแล้วประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ ล้มยากไหมยากมาก ผมยังไม่รู้เลยใครจะไปคิดล้มได้ ก็ยังไม่รู้นะ เพราะระบบบ้านใหญ่กลับมาแล้ว บ้านใหญ่กลับมาคืออะไรอำนาจ บารมีกลับมาแล้วตอนนี้พวกบ้านใหญ่ทั้งหลายมีอำนาจมีบารมีกลับมาตอนนี้ใครกล้าเหยียบไหมใครกล้าแตะไหมใครกล้าวุ่นวายไหม ไม่มีแล้วครับผมนะ อันนี้มาพูดให้ฟังนะ ตอนนี้ระบบทักษิณไม่ต้องไปยุ่งวายนะแล้วต่อไปก็ขอร้องล่ะขอร้องทุกคนนะ อย่าไปแตะต้องท่านอีกเลยนะระบบทักษิณนะ เลิกทำร้ายตระกูลท่านเถอะ ท่านก็จบแล้วน่าจะจบแล้วนะระบบการเมืองท่านก็ จะทำแบบเล็กๆลองแต่ทำขึ้นมามันก็ไม่รุ่งอ่ะรุ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าประชาชน เห็นด้วยก็จริงแต่ กระสุนน่ะ ต้องใช้กระสุนเยอะ ใช้กระสุนเยอะแล้วใครจะเป็นผู้ควบคุมก็คนที่รักษาการคนที่ดูแลนั่นแหละเป็นผู้ควบคุม ในการ เลือกตั้ง ต่อไปนี่แล้วมีทางที่จะกำจัดจุดอ่อนตรงนี้ได้ไหม ยากครับผม No impossible ครับผมสวัสดีขอบคุณ ที่ฟัง